อ่าครับไปไหนไปในโลกวันนี้ไปไหน
ไปทำพาสปอร์ต
ไปทำ
จะไปต่างประเทศ
โอ้โหจะไปฝรั่งเศสอังกฤษอืม
Yeah, I can't speak Thai. I speak English only you know.
yeah yeah forty four forty five นี่ไปทำพาสปอร์ตนะครับ
Next month,
yeah
yes.
เฮ้ยขับไปได้เนี่ย
ครับผม
เออขับไม่ดีเดี๋ยวไม่ให้ไม่ไม่ไม่ให้ไปด้วยเลย
<laughs>
เราจะไปเอ่อ go to London you know London.
ไป ไปลอนดอน yes and Paris อืม
Yeah, and France, yes, Paris.
สั่งข้าวยังไงนะ สูตรที่พ่อ
อ๋อ
เฮ้ยเข้าเข้าด้านเป็ดดิ
สั่งข้าว
I want rice and กาบกาบกาบ <laughs> ข้าวหน้าเป็ดเฮ้ยพ่อไป
แต่ฝรั่งรู้เรื่องนะเอาจริงเบสพูดมันยังไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
เฮ้ยพ่อพ่อ พ่อไปทั่วโลกแล้ว
เขาไม่รู้เรื่องเลย
พ่อไปสั่งข้าวหน้าเป็ด I want rice and this and กาบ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 ก็ได้แล้วข้าวหน้าเป็ด
อืม เขาบอกอ๋อ I got it okay wait a minute okay
<laughs> พาสปอร์ตหายสามคนเลย
ของเบสไม่หายแต่เบสไปทำเลย
ทำใหม่ตรงๆหายพ่อหาย
ถูกพอเบสจะไปเที่ยวแล้วปีเนี้ย
ไปเที่ยวนะครับ
วันนี้หวยออกครับพ่อ
ไปเกาหลี
หวยออกตรงๆซื้อเลย
ผมนะครับผมซื้อ
ซื้อตามพ่อดิเห็นไลน์ถามพ่ออยู่
สามสามผมซื้อสามสามห้าด้วย
สามห้าพ่อซื้อสาม
สามสามห้า
สามหกอืมสามหกกับสี่ศูนย์ศูนย์สี่
โอ้
อ้าวเฮงๆครับอืม
นี่ครับถูกหวยไปด้วยกัน
ใครแฟนคลับ
อยู่ที่ลอนดอนนะคะ see you see you next month
คำ สิงแฟมิลี่ที่
ที่ลอนดอน
ลอนดอนกับฝรั่งเศสครับเดินทางสิบสองกันยาครับ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
สิบแปดสิบแปดนี่จะไปดูคู่ไหนเตะไม่รู้
เอ่อลิเวอร์พูลกับเชลซีค่ะ
ลิเวอร์พูลเชลซี
ลิเวอร์พูลกับเชลซีครับ
yeah <laughs> เชลซี
yes เราต้อง speak เอาเจน ครับ
yes speak English บ๊ายบาย